จังหวัดน่าน กล้องวงจรปิดเผยจับภาพโจรเดินมาปิดสัญญาณการขโมยรถยนต์ก่อนขับออกไปเฉยๆด้านเจ้าตัวเผยแม่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์กวักมือเรียกวิ่งขึ้นรถไปกับเขาโชคดีที่ประตูบ้านล็อก เกิดเหตุคนร้ายเข้ามาขโมยรถยนต์เก๋งจอดไว้หน้าบ้านพิรุธไม่งัดไม่แงะปิดสัญญาณกันขโมยขับออกไปแบบเฉยๆกล้องวงจรปิดจับภาพ แม่เจ้าของรถป่วยเป็นอัลไซเมอร์เห็นพยายามกวักมือเรียกจะเปิดประตูไปขึ้นรถไปกับเขาแต่ประตูหน้าบ้านล็อก จากนั้นจึงเดินไปบอกลูก ใจร้ายเอารถหนีไปหมดรถไม่เหลืออยู่สักคัน ยังเอะใจ แม่อยู่บ้านทำไมพูดไปเรื่อยรถก็จอดอยู่หน้าบ้านออกมาดูถึงกับงงรถทั้งคันหายไป โทรศัพท์แจ้ง191ก็กว่าจะมาแถมมาแล้วให้ไปแจ้งความที่โรงพักเดือดร้อนหนักกว่าเดิมเข้าไปอีก ก็รถหายจะเดินทางไปได้ยังไง ทางด้านร้อยตำรวจเอกชุมพลจิตอารีพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเวียงสาจังหวัดน่านหลังจากได้รับแจ้งจากนางเนตรชนกนันติได้มาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานในกรณีที่มีคนร้ายได้เข้ามาขโมยรถยนต์เก๋งฮอนด้าสีเทาทะเบียนกไก่งองู6713จังหวัดน่านที่จอดไว้หน้าบ้านเลขที่47หมู่3ตำบลกลางเวียงอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านพร้อมกับได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพไว้ได้เมื่อเวลา 6:57 น.ของวันที่16กรกฎาคมซึ่งเป็นภาพคนร้ายแต่งตัวดีเดินชิวๆเข้ามาขับรถที่ดูจอดไว้หน้าบ้านมาขับรถที่จอดไว้หน้าบ้านออกไปอย่างเฉยๆตนเองเป็นเจ้าของรถคันดังกล่าว ส่วนกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งจับภาพคุณยายป่วยอัลไซเมอร์เห็นและพยายามกวักมือเรียกจะขึ้นรถไปด้วยแต่เปิดประตูบ้านไม่ได้จึงเดินเข้าบ้านเพื่อไปถามลูกสาว ด้านนางเนตรชนกนันติผู้เสียหายได้เล่าให้ฟังว่ารถคันดังกล่าวได้ซื้อเป็นรถมือสองมาจากญาติแต่ได้กุญแจมาเพียงดอกเดียว โดยเมื่อวานเพิ่งนำรถไปซ่อมปั๊มติ๊กหมดเงินไป10,000 กว่าบาทเมื่อคืนเวลาประมาณตี 3ลูกสาวเกิดปวดท้องจึงได้ขับรถคันดังกล่าวไปส่งที่โรงพยาบาลเวียงสาจากนั้นกลับมาถึงบ้านก็ประมาณตี 5จึงมานอนหลับด้วยความอ่อนเพลีย โดยแม่มาเรียกว่ามีคนขับรถยนต์ออกไปข้างนอกบ้าน ตนเองจึงออกมาดูพบรถที่จอดอยู่หน้าบ้านหายไป จึงแจ้งไปที่ 191 แต่กว่าจะมาเพราะตนมาดูกล้องยังเห็นรถขับผ่านหน้าบ้านอีกรอบ หากมีการสกัดจับคงได้รถคืน ส่วนขณะนี้ตนยังไม่สงสัยใคร เพราะคนที่มาขโมยรถยนต์ตนก็ไม่รู้จัก แต่อยากจะฝากบอกว่าหากเป็นเจ้าของรถยนต์คันเดิมมาเอา ก็ควรนำเงินมาคืน เพราะตนก็สงสัยว่ารถยนต์คันดังกล่าวเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ ต้องปลดล็อกและใช้กุญแจคีย์เรทเท่านั้น เพราะเป็นปุ่มสตาร์ท คนร้ายต้องมีกุญแจอีกดอกหนึ่ง เพราะตนได้โทรศัพท์ติดต่อเจ้าของคนเดิมก็ไม่สามารถติดต่อได้ โดยหลังจากนั้นก็ได้มีโทรศัพท์ปริศนาโทรศัพท์มาบอกว่ารถยนต์คันดังกล่าวได้มีคนมาจอดจำนำไว้ แต่พอถามรายละเอียดก็ไม่ยอมบอก แถมท้าทายให้มาเอาเอง ทั้งนี้หากใครพบเบาะแสรถคันดังกล่าวก็สามารถแจ้งได้ที่นางเนตรชนกนันติ หมายเลขโทรศัพท์ 093-555-2909 หรือร้อยตำรวจเอกชุมพลจิตอารี พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเวียงสา จังหวัดน่าน หมายเลขโทรศัพท์ 089-559-7340 หรือ 191 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หากแจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การติดตามรถคันดังกล่าวคืนมาได้ ตนก็จะมีรางวัลเป็นสินน้ำใจให้อีกด้วย
เจ้ามา <laughs> คือเมื่อคืนลูกมานอนด้วยอย่างเงี้ยนะคะเนาะเขาก็บ่ได้รับกันอีนะคะ ลูกเจ็บต้องเขาลงมาเวียงสาประมาณตี 3กว่าเกือบตี 4นะคะเนาะ แล้วก็ เขากับ ตรงช่วงนั้นน่ะมาถึงปั๊บเขาก็รับกันเนาะรับกันเพราะเมื่อคืนไม่ได้รับเอี่ย รับกันพอดีว่ายายเอายายมาอยู่ตัวเนาะยายก็ เป็นป่วยเป็นโรคทางสมองเอี่ยความจำเสื่อมนี่นะคะ เปิ้นก็จะคุยเปิ้นมารับมานอนเนาะ ตอนนั้นน่ะเปิ้นก็จะตื่นขึ้นมาก่อนตื่นมาประมาณ6 โมง 6 โมงเปิ้นก็จะเดินออกมานั่งข้างนอก เขาก็เปิ้นเปิดตู้ได้อย่างได้เขาก็กลัวเปิ้นออกไปข้างนอกนะคะ เขาก็ลาเผลอลับไปตอนใดมาหัว แล้วเปิ้นวิ่งเข้าไปว่า เอารถหนีไปหมดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครอยู่สักคนรถไม่มีสักคันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ว่าย้ายว่าไปเรื่อยนี่รถก็อยู่ในบ้านท่านอยู่หน้าบ้านท่าน เปิ้นก็ว่าบ่มีอ่ะเอาไปเมื่อกี้เนี่ยนะเอาออกไปหมดน่ะรถบ่มีสักกันเลย เฮาในตั๋วเฮาก็ เอ๊ะ ยายเปิ้นเป๋นหยังแหมแอ๊ะวันนี้เนี่ย ก็เลยออกมาว่ารถอยู่นั่น แล้วเปิ้นแบบ เอาไปเดี๋ยวนี้อะ แต่ในฮูปนี่ยายเปิ้นยังกวักอยู่นะ ว่าจะไปตวยอย่างเงี้ยนะคะ ก็เฮาก็ว่า เอ้า แล้วใครเอาไปไหน ก็วิ่งขึ้นไปฮ้องลูกว่ารถหายไปไหนลูก อี้นะ ลูกว่า อ้าว แม่ พูดเล่นหรือเปล่า อี้นะ เฮาก็ว่าบ่ได้อู้เล่น อี้นะคะ บ่ได้อู้เล่น มาผ่อแล้วบ่มี ก็เลยโทรไป 1 อะไรนะ 191 เนาะ เปิ้นก็บ่มาง่ายไง เป๋นประมาณเกิ่งชั่วโมงอะ เปิ้นเข้ามา เข้ามาก็บอกว่า เฮ้อ อันนี้ผ่อในกล้องในหยังเอี้ย ก็หื้อไปแจ้งความนะคะ แจ้งความโรงพัก
แล้วรถที่เฮาซื้อมานี่เป๋นรถมือหนึ่งมือสอง
มือสองค่ะ
อ๋อ ตอนซื้อมาได้กุญแจมากี่ดอกครับ
ได้ดอกเดียวค่ะ แต่มันเป็นรถรุ่นอะไร ปุ่มสตาร์ทเนาะ เป็นฮอนด้าแจ๊สรุ่นปุ่มสตาร์ท เพราะว่า 2 วันก่อนเนี่ยเพิ่งเอาไปทำที่ฮอนด้ามา ไปทำเอสซีกาลาดมาอะไรน่ะ ตัวปั๊มติ๊กอะไรน่ะเสียอี้เนี่ย เฮาก็กำลังไปซ่อมมาหมดไป 10,000 กว่าบาทน่ะ เอามาก็เอา มันจริงๆ อะรถบ่ค่อยได้ใจ๊ รถวิ่งแค่ 40,000 กว่าโลเนาะ แต่ว่ามันเป๋นอะหยังนี่นะ
แล้วเราสงสัยใครไหมครับ
ต๋อนเนี้ยก็ยังบ่ฮู้ว่าสงสัยใผ เพราะว่าคนตี้มาเอาในฮูปเนี่ย เฮาบ่ฮู้จักไงคะ ถามว่าจะเป็นเจ้าของเดิมที่เราซื้อมาไหม ถ้าเขามาเอาเราก็รู้จักไง แต่นี้เราไม่รู้จักเนาะ เฮาบ่ฮู้จักก็เลยบ่ฮู้ว่า เขาจ้างมาเอาก่อหรืออะหยังนี่นะคะ
แล้วหลังจากหายไปแล้วมีคนติดต่อมาไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มี จะมีคนติดต่อบอกว่า รถคันนี้เขาไปจำนำที่ผมแล้ว นี่นะ มีผู้จายตี้โทรเข้ามานั่นน่ะ เบอร์มือถือนั่นน่ะ แต่ก็เอาเบอร์ให้ตำรวจหมดแล้ว ว่าเขาไปฝากที่ผมไว้ เราก็ถามว่า ไปฝากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เราบอกว่าไปฝากได้ไง รถเพิ่งหายไปเมื่อเช้า ตอน 7 โมงกว่า มันก็ ตอนนี้รถอยู่ที่ผม เราก็เอาไปอยู่ที่คุณได้ไงอ่ะ เขาก็บอกไม่รู้นะ แต่รอบสองโทรมา เราก็ถามว่าเขาฝากไว้เท่าไหร่ ตามที่ตำรวจเขาบอกมาเนี่ย
เราอยากจะฝากบอกอะไรคนเอาไปไหม
ถ้าว่าเป็นคุณเป็นเจ้าของเดิมเอาไป คุณต้องมาเคลียร์หรือมาคุยกับตำรวจก่อน เพราะตอนนี้ยังไงก็เอาเรื่องค่ะ ไม่ยอมอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างนี้มันถือว่าลักทรัพย์เนาะ อยู่ๆ ถ้าคุณมาเอาเอง เรากำลังรู้ว่าเป็นคุณ เราก็ไม่ต้องได้อะไรไง คุณจะเอาเงินมาคืน เราจะเอารถไป เราก็ไม่ว่าไง แต่อันนี้อยู่ๆ เอารถไปอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ไม่ได้มาเอาเอง ให้คนอื่นมาเอาอย่างเงี้ยเนาะ แต่ยังไงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอยู่แล้ว เพราะไม่ยอมอยู่แล้วเนี่ย ถือว่าขโมยไป ให้คนอื่นมาขโมยด้วยซ้ำไป ถามว่ารถเรา เราก็มีรถอยู่หลายคัน แต่คนเอาไปอย่างนี้มันไม่ใช่อ่ะมันถือว่าเป็นขโมยเนี่ย แต่ถึงเวลาป่านนี้เขาก็ยังไม่ติดต่ออะไรมาให้ตำรวจ
แล้วเราติดต่อคนเจ้าของรถเดิมได้ไหม จากนี่ไปก็คือออกไป
ใช่ใช่
แล้วก็ สักพักก็ยังหันรถผ่านกลับขึ้นมาอยู่
ค่ะยังเห็นอยู่ประมาณ1 นาทีไปยูเทิร์นตรงนั้นน่ะ ยังเห็นอยู่พูดถึงว่าถ้าไปทางห้วยน้ำอุ่นเนี่ยมันก็ต้องหนีออกไปทางนั้นอยู่แล้วอะ ถ้าไปห้วยน้ำอุ่นนี่ถ้าพูดถึงว่าสกัดก็แป๊บเดียวเนี่ย
แล้วเราแจ้งตำรวจดีกว่านานนะกว่าจะมา
นานมาก
นานมากเลยนะ
มาประมาณเป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว
แต่วันนี้เราก็นั่งรอทั้งวันเลย
นั่งรอค่ะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะ
เขาบอกให้รอเราก็ต้องรอ
ค่ะต้องรอเขาบอกว่า ก็เดี๋ยวถ้าได้ข่าวยังไงจะติดต่อไป เขาก็ไม่มีใครมาเมื่อเช้านะ มีตำรวจ2 คนมาที่บ้านตอนนี้ไปเขาบอกไปไปแจ้งความที่โรงพักแจ้งความโรงพักเราก็บอกอ่ะจะให้ไปยังไงรถก็ไม่มี <laughs> เพราะว่าเด็กคนงานกำลังมา8 โมงไง ก็เลยบอกขอติดรถเขาไปเนี่ยข้ามไปฝั่งเขาไป
อ๋อเขาบอกให้ไปแจ้งความโรงพักแต่เราไม่มีรถ
ค่ะ ไม่มีรถ
ก็รถเราหายอะ
ใช่ เพราะว่ารถเราเอามาคันเดียวทุกทีแล้วเอามา2 คัน3 คันมันไม่มีที่จอดไงมันขวางทางเราเป็นร้านค้าเนาะขวางทางลูกค้า เอามาคันเดียว ตอนกลับมาไม่มีรถอีกเขาก็เข้าใจเรื่องเรามีรถ ไปนั่งรอบนโรงพักเขาก็จะบอกว่าเราทำไมไม่กลับอย่างเงี้ยเนาะ เอา ก็เลยบอกว่าร้อยเวรบอกว่าหนูไม่มีรถกลับนะบอกอ้าวรถไม่มีรถกลับออกเลยเรียกอะไร ให้ไปส่งเขาหน่อย บอกมาคิดกับลูกสาวว่าลูกสาวมันเนี่ยตลกมากเลยก็เราไม่มีรถเราจะไปยังไง มีแต่มีสลิปที่โอนเงินให้อะไรให้มีหมดสลิปที่โอนให้มันนะ นี่คือ ถ้าสมมติว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของรถจริงๆถ้าคุณจะมาเอาคืนคุณเสียดายอะไรอย่างเงี้ยคุณเข้ามาคุยคุณเงินไม่พอเราก็ไม่ว่า เอาไปเลยเพราะว่ารถเรามีหลายคันอยู่แล้วเราไม่นี่หรอกไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณมาขโมยอย่างนี้คือมันไม่ถูก แล้วขโมยคุณไม่ได้ขโมยเองให้คนอื่นมาขโมยอีกเนี่ย
มันเสียความรู้สึกนะ
ใช่มันเสียความรู้สึกและอีกอย่างหนึ่งก็คือหมายถึงว่าถ้าคุณมาเอาเองอะเคยเป็นพี่น้องเคยเป็นญาติกัน คุณมาเอาเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเอาอะเอาไปเลยเอาไปเองเดี๋ยวค่อยผ่อนส่งให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ว่าไง เงินที่เอาไป200,000 กว่าบาทนั่นแหละแต่อันนี้อยู่ๆคุณให้คนอื่นมาขโมยอยู่ขับมาเลยอย่างเงี้ย เอาเราตื่นมาไม่มี เกิดว่าคุณไม่ได้มาเอาจริงๆหรือว่าคนอื่นขโมยคนที่เป็นขโมยจริงๆมาเอาแล้วใครจะรับผิดชอบอ่ะ ใช่ไหม ยังถอยไปยังชนอยู่ตรงนั้นมันชนนั่นน่ะนี่ยังบอกเด็กๆว่าถ้าสมมติถ้าเป็นเจ้าของมันจริงๆมาเอาหรือว่ามีคนขโมยถ้าตำรวจจับได้เนี่ยถามว่าจะให้เราใช้รถคันนี้อีกไหมเราก็ไม่เอา เราไม่เอาอยู่แล้วแต่ตอนนี้เราต้องการจะเอาเงินคืนถ้าคุณเอาไปจริงๆอ่ะคุณเอาเงินมาคืน แต่ว่าคดีนั้นก็ให้ตำรวจจัดการเหมือนเดิมค่ะถือว่าลักทรัพย์เนาะ เพราะว่าคนที่มาเอานั้นไม่ใช่เจ้าของเขามาเอาใครไม่รู้มาเอา ตรงแหม คล้ายๆตอนแรกนี่ไป
ไข่ดาว
ใช่ ขายดาวมันตกอยู่ประมาณ200,000 กว่า ตอนนี้ส่งให้มันไปเพราะว่ามันจะโดนยึดไง
อ๋อ
ก็เลยมันบอกให้ส่งไปก่อนส่งไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เหลืออีกประมาณ 4-5 แสนคุณถามว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีใครเอาหรอกคันนี้อ่ะ ราคาเดี๋ยวนี้มันก็แค่ประมาณ200,000 300,000นี่ก็ถือว่าแพงละ ฮอนด้าแจ๊สนี่นะ แต่อันนี้เพราะว่าตอนที่แรกเพราะความสงสารไงที่บอกว่าเขาจะมายึดให้เราส่งก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรายังไม่ได้เปลี่ยนสัญญานะฮะ
ยังไม่ได้เปลี่ยนค่ะ
แต่ทำสัญญานอก
ทำสัญญานอกไว้ ไปอยู่ในรถทั้งนั้น เสื้อคลุมอีก3 ผืนแล้วก็อะไรนะตัวที่วัดที่ดินน่ะ แล้วก็รองเท้าแล้วก็ ที่คลุมรถของคันลูกสาวอีกคันหนึ่ง นะ อยู่นั่นน่ะ 4-5 อย่างอ่ะอยู่ข้างในรถนั่นน่ะ รองเท้าก็ลูกกำลังซื้อมากำลังใส่ รองเท้าอาดิดาสน่ะคู่ 4,000 กว่าบาทอ่ะ กำลังใส่ไปครั้งเดียวเดี๋ยวเขาเป็นคนเท้าใหญ่อ่ะ ไว้อะไรไว้เนี่ยเพราะว่าเงินที่มันโอนให้ก็มีหมดอ่ะอยู่ในนี้หมดอ่ะ ไม่มีอยู่สถานีไหนสงสัยจะอยู่บ้านในเมือง
ครับมาเป็นนะครับ
ค่ะ
News24 ประสิทธิ์2เมืองแก่นภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน